ไปกินข้าวกัน เกิดอะไรขึ้นคะทำไมคุณถึงได้
เกิดอย่างนี้นะครับ
ลงไปวัดกับน้ำมา ตาไม่ใช่
ไม่ใช่ชีส
ไม่ใช่ฉีด อ๋อถึงว่าแกบอกฉีดพ่อเลยฉีดพ่อเลย ตาอย่าดิ้นนะ คุณตา วันนี้วันอะไรคะ เรามาเนื่องในวันเกิดคุณตานะคะเนี่ย birthday ชอบไหมคะ นี่มีมันมีติดริมแม่น้ำด้วย
จ้ะแล้วตาโดดไปเหรอ
ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวต้องลงไป
ยิงสูงกว่าตา
วันที่เราไปเนี่ยเป็นวันธรรมดานะคะเลยเหมาทั้งรีสอร์ทเลยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้ห้องติดกับลำธารคือแบบวิวดีมาก อากาศแบบอื้อหือกำลังดี ซึ่งราคาเนี่ยก็ตกที่คนละ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทนะคะ กับอาหารแบบจุใจที่แบบกินได้ไม่อั้นอีกสามมื้อ เอ้า จากราคาปกติ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เขาไม่ได้จ้างนะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่แบบคุ้มมากแม่ ไปกินข้าวเช้ากันตอนเวลากี่โมงเที่ยง ไปค่ะ วันนี้เห็นเขาว่าว่ามีปูแล้วก็กุ้งมีเยอะแยะมากมายแต่เราไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างไปดูกันไปค่ะตา
ใหญ่มัน
ไม่มีคน
นั่นไงกูโม่อยู่นั่นไง
นี่ไม่ใช่คน อ๋อ นี่ไง ขอโทษนะคะ รับประทานอาหารตรงไหนเหรอคะ อ๋อ อันนี้เลยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling
วันนี้เหมาทั้งรีสอร์ทนะครับวันนี้ วันเกิดพ่อตาเหมารีสอร์ท
never stop the way. Yeah. Birds chirping in Hear my name. Grasping
สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้อยากจะมาพักที่รีสอร์ทนะคะ แต่อยากจะมาทานอาหารที่รีสอร์ทนี้ก็ยินดีต้อนรับค่ะ เพราะว่าเขาเป็นร้านคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารในตัวด้วย ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยค่ะ ลมนี่แบบโชยเย็นชื่นใจมากๆค่ะ จริงๆแล้วที่รีสอร์ทนะคะก็มี activity เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไปพายเรือหรือว่าจะเป็นล่องแพนะคะ แต่วันที่เราไปเนี่ยน้ำค่อนข้างที่จะเชี่ยวนะคะ และเพื่อความปลอดภัยเราก็อ่ะยกเลิกกิจกรรมทุกชนิดนะคะ
เดี๋ยวมันไม่สบาย
มีมดตะนอยด้วย เฮ้ยมีโต๊ะสนุกด้วย
มีโต๊ะโต๊ะสนุกด้วย
เฮ้ยมันเป็นแบบโต๊ะเหมือนแข่งจริงๆอ่ะ
กินได้
เดินทุกที่
ไม่น่ะนี่เขาทิ้งตาลงรู
ธาราจัน น้ำเชี่ยวมากไหลแบบฟูไปอย่างนี้เลย
น้ำเชี่ยวคืออะไร
น้ำเชี่ยวก็คือเขาแบบเป็น expert
ชี้นก
เขาเชี่ยวชาญ
ชี้นก
อะไรเรารีบอะเรารีบเราไม่นัด เรารีบเราทำนองจังหวะ
ชี้นก ชี้นก
เป็นนก
ชี้ไม้
เป็นไม้
ชิกสุ
เป็นหมา
ชี้ฟ้า
เป็นพริก
<laughs>
เอ้ยทำได้ตอบได้
เอออับดุลเอ้ย
ทำได้ตอบได้
อันนี้ อ่ามีคนกลางร่มให้ด้วยเว้ย
อย่างมะม่วง อย่างสีเหลืองก็นี่อย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
mango
เฮ้ยมะตะนอยต่อยต่อย
อีโต้ไม่ใช่
อะไรเรารีบอีกแล้วเราไม่รอจังหวะเลยอ่ะบอกไปแล้วนะสอนไปแล้วนะ เหนื่อยจัง คุยกับป้าเหนื่อย
ใครจะเล่นสไลเดอร์มีสไลเดอร์ด้วยนะ
เฮ้ยน่าเล่นอยู่นะ
สไลเดอร์แมนนะ นี่นี่คือสไลเดอร์แมน
ทำไมต้องสไลเดอร์แมนอ่ะ
ก็สไลเดอร์ผู้ชายเนาะ
ไม่คนอีสานนะเนี่ยสไลเดอร์
เนี่ย เครื่องเล่นของคนอีสานนะ รู้ว่าทำไม
ทำไม
สไลเดอร์ <laughs> นี่เครื่องเล่นคนอีสาน
เล่นได้
เฮ้ยแล้วงี้คือเขาเรียนนาฏศิลป์มาปะเนี่ย
หลอกครับ
ทำไม
ลำธาร
หลอกครับ
อ๋อเหรอ
ขึ้นไปก็หลอกครับ
ก็ได้เลยเงี้ย
เราพาคุณตามาเที่ยวนะคะ
ใหญ่เหมือนกัน
ใช่ไหมตาสนุกไหมคะวันนี้
สนุก
วันเกิดสนุกยังไงคะ
สนุกมาก อย่าง
นอนอย่างเดียวทั้งวันเลยก็
ก็ได้ ได้โชว์ศิลปะแล้วเมื่อเช้านี้
โชว์ศิลปะ
เหรอ เดี๋ยว
ไปตกน้ำมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
คะตอนนี้เราจะสาธิตวิธีให้ดู มันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมคุณถึงได้
มันเกิดอย่างนี้นะครับนี่
ลงไปวัดกับน้ำมา
มันทำอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป๋าเดี๋ยวมันจะลงจริงโอ้ย
ลงเลยนะ
นี่นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีเพย์ให้ดูนี่
ใช่ใช่ เนี่ย
เมื่อกี้เขาทำอย่างนี้นะครับนี่
ตาลงก่อนตาไปนั่งนู่นแล้วกลับมาใหม่
ดู นี่ นี่พอเขาเหยียบเรือแคมนี้มันก็เอียงนี้ป่ะ
เหยียบเรือสองแคม
เออพอเขาเหยียบแคมมันปึ๊บมันก็บึ้มลงไปเลย
จมตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยเนี่ย
นี่ค่ะที่เกิดเหตุ นี่สองคนนี้นะคะ ก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย มีแต่เราคนเดียวที่รอดนะคะ
เดี๋ยวเย็นนี้จะโชว์ศิลปะในการกินกุ้งให้ด้วยกินปูกิน้ปู
โอ รอ รอไหมคะ
รอนะครับ
หนูจะบอกว่าหนูหิวมากตอนนี้
หิวอีกแล้ว
หนูหิว
สับหน่อไม้หนู
คนบ่ห่วงบ่
ตาบอกจะไปหาสับหน่อไม้ฝั่งนู้น
แต่จะข้ามไปยังไงก่อน เมื่อกี้แก
นี่เดี๋ยวจะไปหาสับหน่อไม้
เมื่อกี้แกเพิ่งตกน้ำไป
นี่ไง
อ๋อที่
โอ้โหคิดกราด
ก้าวพลาดเหรอเห็นแล้วป่ะเห็นแล้ว
ไม่ไปอยู่บนเรือแล้วมันพลิก
ด้วยกันสองคนแล้วก็ลงเลย
โทรศัพท์พังเลย
อ้าวจริงเหรอโทรศัพท์ตกน้ำเลย
อ่า
อะไรของป้าพังนะคะเมื่อกี้
กระดานชนวน
อะไรนะ
กระดานชนวนรุ่นกระดานชนวน
กระดานชนวนคืออะไรอะคะ
ก็ที่ฟ้าใช้ไงที่จอใหญ่จอใหญ่ไง
มันคืออะไร
มันคือแท็บเด็ก
อ๋อ เอ็นดู กระดานชนวนนะคะคำศัพท์ของคุณตาวันนี้ค่ะ
อืม จะจะจะ
โอเค
ก็จะใช้
วันนี้เรามาเบิกมาแล้ว
อ่ะ
สมัยไม่ค่อยดีปสี่
ได้ไปแล้วสองขวด
เงียบ เรามีร่มนะคะ <laughs> เฮ้ยต้องระวังฝนตกแรงมาก
แล้วแบบเหมือนสวยอ่ะเขาต้องแบบมารับอ่ะ แบบสวยอ่ะต้องมีคนมารับ
<laughs> โอ้ยเปียก เท้าเปียกหมดมาแล้ว เราต้องระวังกันนี่ ตัวใหญ่มาก ได้ยินไหมฝนตกอ่ะมาก
ใหญ่กว่าหน้าใบเฟิร์นอีกอะ
ตัวเท่าหน้า
ดูการกินนะครับดูการกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนดิ ในผลไม้มาแล้วนี่ อันนี้จานที่ห้าแล้ว นี่ปูนะครับนี่ปูเบลเลอร์ครับอุ้ย
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เอ้า
Happy birthday to you. หมูหมึกกุ้งอุ่นหุ่นตุ๋นต้มนึ่งก็คือมาครบจ้ะ ก็เป็นอาหารแบบเรียบง่ายนะคะ เติมได้ตลอดเลย มาทีเด็ดตอนมื้อเย็นเนี่ยแหละบอกเลยอื้อหือเสิร์ฟเป็นอาหารทะเลบุฟเฟ่ต์นะคะ บอกเลยฟินมาก ตานั่งอยู่อย่างนี้แล้วเมื่อกี้
นี่
ตาเราคือผู้รอดชีวิต
ไหนให้เบื่อหน้าปูไว้แม่งเป็นเดือน
ไหลให้เบื่อหน้าปูไว้แม่งเป็นเดือน
ส่วนมื้อเช้าวันต่อไปนะคะ ก็จะเป็น breakfast ค่ะ ทริปนี้บอกเลยว่าคุ้มมากอิ่มอกอิ่มใจ
มีข้าวต้มกับอะไรนะคะ ข้าวต้มข้าวผัดไข่ดาวไส้กรอก หนูเอา
เอาเอาครบชุดครับ
เอาครบชุดค่ะ
ซึ่งราคาเนี่ยก็ตกที่คนละ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทนะคะ จากราคาปกติ หนึ่งพันแปดร้อยบาท
เช้าสดใสของอาคิงนะครับ
กับอาหารแบบจุใจที่แบบกินได้ไม่อั้นอีก สาม มื้อ เอ้า
ข้าวตุ๋น ค่ะทุกคนขณะนี้นะคะ เราก็กำลังจะเช็คเอาท์กันแล้วนะคะ เป็นเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งค่ะ แล้วก็เรียนไปด้วย แล้วก็คือ เช็คเอาท์ไปด้วยค่ะ ไปไปกันเลย ต้องเก็บของแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย